บัดนี้นา บัดนี้นา ในกาลวัดนี้ก็เป็นกาลาอันกึ่งโกนงามยามดีจื่นจอย ไก่ผู้แก้วน้อยสัมมาโตปิขัน เดย ใน กาล บัดนี้เหย ในกาล บัดนี้เหย ก็เป็นเวลามวยขาวต้องลงมาสาซอยต้องสุ่มซอยหลอกไม้ขาวเพิกจอนดอน กัดก็กันมาย้อนย้อนกันเหลือเสอ่อนตอนเหลือเส เก่า โสปากเศร้ากำไว้เงาอยู่จอนจอน ลูกต่อลูกต่อหัวเมืองก็จักใส่ ว่าปัง ปอว่าลำตื่นแล้วซ้ำไหวนากะตำกอง ปองเอาบุญพระผล นำเอาตวนโต ปนจากยังกัมมาวิบากในจัดนี้ขอ กัดกา ไป ก่อยอดเอาต่อหนา ก่อยอดเอาต่อหนา การหาตังบนนี่นายิน อยากอยู่ในผาสาทเกี่ยวเงาอยู่ตนไกว เรียว กัดก็กันมาลอยลอย เตนา กัดก็กัดมาลอยลอยเตนา ล้อมตวยดาวอยู่ผา สำมองมนเป็นข้าว หมู่นกน้อยซ้ำมาร้องอยู่สาวสาว นกเขียนขายาวซ้ำมาร้องกลางตง ลูกต่อลุงต่อเจียงก็เจียงมามงแลงมา บัดนี้ผู้ข้าอันเป็นพระธรรมปกติตุตา ก็มีวาจาโอกาส ขออาราธนายังพระกัมมาราเจ้าตังหลาย ออกจากถ้ำกูหา ออกจากฝากูแก้ว ออกจากตูบมานัตตากำเดียวดีงาม วัดนี้ตวนจีพามสัมมากัดหนาวไว้วัน กัดปั่นเข้าเกเนอไว้อยู่ย้อนย้อน ยามลีวอนถึงรอดตวนยอดเจ้ามาไว้ไว้ ขอจุงจีเตียนไพ ได้กำขันเข้าตอกยกมือสองศอกไว้วันตา อาราธนังกโรมาสาธุโอกาสา